13ตุลาวันนวมินมหาราชศิลการพระภูบาลน,นาวมินในหลวงผู้ทรงสถิตในดวงใจชาตินั้นเปรียบได้กับชีวิตคนกล่าวตามหลักความจริงคนเราประกอบด้วยร่างกายส่วนหนึ่งจิตใจส่วนหนึ่งทั้งสองส่วนคุ้มกันอยู่สมบูรณ์ชีวิตก็คงอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งทำลายไปชีวิตก็แตกดับเพราะอีกส่วนหนึ่ง จะต้องแตกทำลายไปด้วยชาติของเรานั้นมีพื้นแผ่นดินและประชากรอันรวมกันอยู่เป็นส่วนร่างกายมีศิละปะวิทยามีธรรมเนียมประเพณีมีความเชื่อถือและความคิดจิตใจที่จะสามัคคีกันอยู่เป็นปึกแผ่นซึ่งรวมเรียกว่าความเป็นไทยเป็นส่วนจิตใจชาติไทยเราดำรงมั่นคงอยู่ก็เพราะ ยังมีทั้งบ้านเมืองและความเป็นไทยพร้อมบริบูรณ์แต่ถ้าความเป็นไทยของเรามีอันต้องเสื่อมสลายไปด้วยประการใดแล้วชาติก็ต้องสิน้นสูญเพราะถึงหากบ้านเมืองและผู้คนจะยังอยู่ก็ไม่มีสิ่งใดประสานยึดเหนี่ยวให้รวมกันอยู่ได้จะต้องแตกแยกจากกันไปในที่สุดเหมือนส่วนต่างๆของร่างกายที่ต้องแตกจากกันเมื่อสิ้นชีวิต พระบ,บรมราโชว,วาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยสงขลานาครินทร์วิทยาเขตปัตตานีวันที่22กันยายนพศ2521วันที่13ตุลาคมวันนวมินมหาราชเป็นปีที่7ของวันสวรรคตร,รัชกาลที่9หรือเรียกว่าศตวรรษโดยคณะรัฐมนตรีได้รับโปรดเกล้าโปรดกรหม่อมพระราชทานชื่อวัน น้าวมินมหาราชเพื่อน้อมนำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนก,กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบร,รมบนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำคัญเหนือนสิ่งอื่นใดคือทุกท่านน่าจะได้เรียนรู้สิ่งที่พระองค์ท่านพระบรมชนากาธิเบศรนะคะท่านได้ พระราชทานไว้ให้นะคะตั้งแต่พื้นดินจนขึ้นไปถึงท้องฟ้านะคะแล้วก็พรงค์ท่านได้มองโดยรอบนะคะมองโดยรอบอใส่พระราชอทยยในทุกๆรายละเอียดเพื่อให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาตินะคะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็น พวกเราด้วยกันนะคะมนุษย์ด้วยกันและที่เขาเป็นสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าหรือ,อแล้วก็ธรรมชาติดินน้ำลมไฟนะคะก็องค์ท่านก็ได้ให้เราได้ได,ได้เรียนรู้ธรรมชาติดินเป็นยังไงน้ําเป็นยังไงลงมาที่ไหนนะคะแล้วก็เราจะใช้ประโยชน์จากพลังงานธรรมชาติที่เป็นพลังงานไฟ จากแสงอาทิตย์อย่างไรนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลเชื่อว่าทุกท่านได้รับการอบรมมาแล้วแล้วก็ได้ผ่านหลักสูตรมาแล้วใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องที่ถือได้ว่าทุกทกท่านนั้นได้รับวิชาที่เป็นสุดยอดของโลกใบน,นี้นะคะก็คือความโชคดีที่ทุกท่านได้ได้เรียนรู้แล้วก็ข้าพเจ้าก็เป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาสในชีวิตที่ ได้เรียนรู้นะคะได้เรียนรู้ซึ่งก็ยังเพิ่งเริ่มเรียนรู้ก็ต้องอาศัยเวลาที่จะสั่งสมไปเรื่อยๆก็ก้อนนี้ขอมาร่วมกับทุกๆท่านนะคะในการที่เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะไปด้วยกันแต่ว่าเชื่อว่าหลายท่านนําไปแล้วหลายท่านนําไปแล้วนะคะก็ขอบคุณที่วันนี้ให้การต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็ ขอบคุณที่ทุกท่านน้อมนำเอาศาสตร์แห่งแห่งพระราชานะคะศาสตร์ที่เป็นเรื่องที่จะทำให้ชีวิตของทุกทกท่านมีความสุขมีความมั่นคงไม่ใช่จำพาะต่อตอนเองเท่านั้นเมื่อทุกท่านมีความสุขและมั่นคงก็ความสุขน,นั้นนะคะก็จะแผ่กระจายก็จะแผ่ออกไปให้กับทุกคนทุกท่านที่ท่านรัก หรือที่ท่านจะไม่รักแต่ท่านก็จะเริ่มรักนะคะเพราะว่าพอพวกเราได้มาทำอะไรต่างๆด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็จะรักกันเพราะเราเชื่อในเรื่องเดียวกันนะคะและเรื่องที่เราเชื่อก็เป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนพึงมีพึงเชื่อแล้วก็พึงถานะคะเพราะนี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขและเป็นความสุขที่แท้จริงวราสุขมาจากข้างในสุขจากเรื่องของเศรษฐกิจ พอเพียงที่พระท่านทรงสอน,นนะคะก็เชื่อว่าวันนี้ก็คงจะต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ขอเป็นกําลังใจอีกหนึ่งกาลังใจให้ทุกท่านแล้วก็ถ้าหากมีอะไรที่ตัวข้าพเจ้าจะสามารถช่วยในเรื่องการศึกษานะคะแล้วก็รักษาและก็ต่อยอดแนวพระราชดำรินะคะซึ่งเป็นไปนตามะพะฒุมราชบายของ พระบาทสมเด็จพระจุยูนหัวนะคะก็ยินดีอย่างนี้